สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องคิวสารคามดั้มซิ่งนะคะ ตากล้องเพิ่งเลิกเรียนนะคะ ตอนนี้ตากล้องกำลังจะ เดินมาบ้านเสี่ยเอ็มนะคะ เดินมาบ้านเสี่ยเอ็มมา รอขึ้นรถกับคิวนะคะ อันนี้รถเสี่ยตานะคะเมื่อกี้ นะคะ รอคิวอยู่บ้านเสี่ยเอ็มนะคะ รอยแท็กแมคโคร เมื่อเช้าพี่หอยเป็นคนล้างแมคโครนะคะ ทางไปบ่อดินนะคะ ตรงนู้น รถเสี่ยเอ็มเสี่ยเอ็มไม่ได้ขับนะคะ จอด ค่ะ รถเสี่ยไทย อันนี้เสี่ยต้นนะคะ คือบอรถออกมาครับน้ำมูเนาะเสี่ยต้น รถคิวอยู่ใส่ล่ะ เอา ทุกคน ตอนนี้คิวหายนะคะ คิวบอกว่ากำลัง ตักดินใส่รถแต่ไม่เห็นนะคะ ตอนนี้ อ้าว งานนี้น่าจะวิ่งอยู่ กัน4คันนะคะ รวมกับเสี่ยเอ็มก็จะเป็น5คัน นี่ลมเย็นสบายดีนะคะ อ๋อ รถเสียโจ้ก็มาวิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเสร็จจากงานเกี่ยวข้าวกันแล้ว ทีนี้ทีมงานกลับมาวิ่งดินกันแล้วนะคะ อันนี้ก็รถเสียเปานะคะ กำลังใส่ดินออกมา เอ้าทุกคน คิวมันหายไปไหน เมื่อกี้มันโทรบอกว่ามันบอกว่ากำลังใส่ดินอยู่ นึกว่าเสี่ยเอ็มไปไหนนะคะ เสี่ยเอ็มขับรถน้ำนะคะทุกคน <laughs> เห็นไหม มองเห็นกันไหม ไปแล้ว นี่นะคะ อันนี้รถค่ะ อันนี้ก็รถเสี่ยต่ายนะคะ โอ้ย เสี่ยต่ายมากี่คัน อ๋อ เสี่ยต่ายเอามาคันเดียวนะคะ วันนี้ โอ้ย คิวมาแล้วนะคะทุกคน เห็นบ่ คิวมันไปเทดินมาแล้ว สาวกระโปรงเหียน <laughs> ผ้าใบข้างหลังคิวมันขาดเด้อทุกคน ยังไม่ได้แบบว่ามีเวลาไปซื้อใหม่นะ ไปแล้ว อ๋อ เสี่ยต่ายมาทั้งสองคันเลยเนาะ อันนี้ก็รถเสี่ยต่ายนะคะ เสี่ยต่ายรถดำสองคัน นึกว่ามาคันเดียว ค่ะเสี่ยต่ายน่าจะขับคันแจ็คสเปโร่นะคะ คันที่ขี่ออกไปเมื่อกี้ เดี๋ยวคิวก็จะไปใส่ดินมานะคะ แล้วก็จะตากล้องจะขึ้นไปบนรถกับคิวแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูหน้างานกันนะคะ นี่ทีมงานกลับมาแล้วเด้อ โอ้ ตรงนั้นหวาดเสียว ขึ้นยากขึ้นยาก มันเป็นทางดินทรายเนาะ ถึงแล้วหน้างานนะคะทุกคน อันนี้น่าจะถมแล้วก็ทำฟุตบาท มีกินไหมจ๊ะ
โอ้ป้ายทะเบียนลงไปบอกเขาเจ้า นั่นเป็นก้อนหินน่ะ
โอ๊ย อ่า จ้ะ ป้ายทะเบียนค่ะ โอ๊ย
836034
ขี้เกียจเดินไปแล้วนะทุกคน <laughs> อ๋อ เทตรงนี้นึกว่าเทไปถึงรถขี้เกียจ ตอนนี้ก็คือ งานเข้าแล้วนะคะ ข้างในซ้ายยางรั่วอีกแล้ว ในซ้ายรั่ว อยู่ฝั่งนู้นเนาะด้านซ้าย โอ้ยมีแต่แนวเป็น ด้านซ้าย ฝั่งนู้น อันนั้นเป็นบ่อดินนะคะ นี่รถแมคโคร นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นทางที่แบบขึ้นยาก ทางหินนะคะ ยิ่งรถหนักนี่ ยิ่งแบบเกือบไม่รอดนะคะ หนึ่งเที่ยว
หักยังไม่ได้หักค่าตักใช่ไหม
ไม่ ไปแล้วนะจ๊ะ หนึ่งคัน เอารอดว่ารอด รอดว่ารอด เอา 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 นี่เรียบร้อย ไอ้ปัก เรียบร้อย รถเสี่ยโจ้กลับมา ว่าแม่นสิไป เอา มันติดทางปูนอยู่ในปาก ติดทางผี ทางปราบเซียนนะคะ สุดท้ายก็ต้อง <laughs> เดี๋ยวค่ะ โค้งปราบเซียนค่ะ งุบอึดอึด อ้าอ้า ไม่มี ไอ้ได้อยู่ทั้งรถ
เดี๋ยวความ ตาย ว่ามาไปเกียนนึงมันนึงไปว่าเลย เดี๋ยวเหลือแค่สองนะ
ดีตละ ว่าหูจงเลยคิว
ตัวพึ่งสุดท้ายนะคะ สลิง ผู้อื่นขึ้นได้เวิร์ดแอมบัก
บอกแล้วว่ามันยันกล้อง โอ้ เห็นนี่งามแต่ว่า
ไอ้ได้ก็ พ่อไปดีค่ะ
ว่าให้เขาเราให้เขา280นึงบอก กูเปล่า โอ้ย ตัดตอน กูกับเพื่อนตอน ต่อไปผมจะแบ่ง20 หาบ้านเดี๋ยว
ไปทั้งตัวเนี่ย
ยันได้ละลิงเบื่อหลาย
ไม่ถือขี้ดินเลย
ก็ได้ปีอะไรตัวนี้เสียเขาตัวหน้าเขา
ไปเลย
นั่นคือ
คือละลายได้
โอ้ยมัน
ใส่กับรถแล่นดินดอก
1,200เลย
อ้าวเสียต้นไปเอารถมาแล้วนะคะ รถเสียต้น เรากลัวนะทุกคน เรากลัวสลิง ว่าใส่จริงๆ คอยห่างออกมานิดนึงแล้วกัน ถอยอีก อืดอืดอืดเรียบร้อย
โอ้ยถอยมาคืนดอก ถอยมาคืนไหมถอยมาคืนไปตัว ไปตัว
ทีมงานหยานกล่อง ไปแล้ว
มันต้องตีโค้งตัวผิดตัวเนี้ย
นะคะ
เดี๋ยวบอกว่ามันเดี๋ยว
ตอนนี้ทุกคันจอดนะคะ จอดหมดเลย อยู่บนรถ
เอ้ย เจ้า ไปได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ